ในช่วง work from home แบบนี้นะครับ หลายๆ คนอาจจะกลัวว่าน้ำหนักและไขมันจะเพิ่มมากขึ้น จากการนั่งทำงานนานๆ และเผาผลาญพลังงานน้อยลงใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยจะบอกว่าเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีนะครับ เราก็สามารถเผาผลาญพลังงานให้มากขึ้น ลดไขมัน และก็สามารถลดน้ำหนักได้ครับ แต่ก่อนเริ่มนะครับ ผมก็จะขอฮึบด้วยการกรึบแบรนด์ซุปไก่สกัดก่อนครับ จะได้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าและมีพลังฮึบสู้ พร้อมลุย พร้อมไปต่อครับ รวมถึงคลายความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักติดๆกันหลายวันช่วง work from home แบบนี้นะครับ วันนี้ที่เราจะทำนะครับ จับเวลา ยี่สิบ นาที วนทั้งหมด เจ็ด ท่าต่อเนื่องกันเลยนะครับ นับเป็น หนึ่ง รอบ พยายามทำจำนวนรอบให้ได้มากที่สุดในระยะเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ และพักเท่าที่จำเป็นครับ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ Reverse lunges นะครับ เราจะทำ สิบ ครั้ง ขวาซ้ายนับเป็น หนึ่ง นะครับ เริ่มจากย่อขาไปด้านหลังเข่าข้างหน้า เก้าสิบ ข้างหลัง เก้าสิบ นะครับ ลำตัวตรงนะครับ ทิ้งน้ำหนักอยู่ที่ขาด้านหน้าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Side plank นะครับ เริ่มจากขวาหรือซ้ายก่อนก็ได้ วางต้นแขนไว้กับพื้นนะครับ เอาขาด้านบนอยู่ข้างหน้า แล้วค้างไว้แบบนี้ครับ สามสิบ วินาทีต่อข้างนะครับ ให้แขนเป็นเส้นตรงแบบนี้ครับ พยายามยกสะโพกขึ้นมาให้สูงที่สุดนะครับ พอครบแล้วก็สลับข้างมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ Bear crawl นะครับ เราจะคลานไปข้างหน้าแล้วกลับถอยหลังมานะครับ ไปกลับนับหนึ่งทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ วางมือไว้กับพื้นนะครับ เข่ายกจากพื้นขึ้นมางอ เก้าสิบ องศา มือขวาเท้าซ้าย มือซ้ายเท้าขวานะครับ สลับแบบนี้ แล้วก็ถอยมานับหนึ่งนะครับ หลังตรงนะครับ เกร็งหน้าท้องไว้ อย่ายกสะโพกหรือก้นขึ้น สควอตครับ เริ่มจากยืนขากว้างประมาณหัวไหล่หรือสะโพกนะครับ เปิดปลายเท้าประมาณ ห้า องศา จากนั้นแล้วงอและทิ้งสะโพกไปด้านหลัง เอามือไว้ข้างหน้าช่วยถ่วงน้ำหนักครับ หรือถ้ามองจากด้านข้างนะครับ Shoulder tap นะครับ เราจะแตะหัวไหล่ขวาซ้ายนับหนึ่งนะครับ ทั้งหมด สิบ ครั้งครับ เริ่มในท่าวิดพื้นนะครับ จากนั้นแล้วเอามือแตะหัวไหล่ฝั่งตรงข้ามสลับไปมาแบบนี้นะครับ ให้ตัวนิ่งและส่ายน้อยที่สุดครับ เกร็งหน้าท้องแล้วก็ก้นไว้นะครับ Marching นะครับ เราจะทำ สามสิบ วินาทีครับ เริ่มจากยืนขาคู่กันประมาณหัวไหล่นะครับ ยกขาขึ้นมา เก้าสิบ องศา เดินอยู่กับที่แบบนี้ครับ ลำตัวตรงนะครับ ประสานแขนและขา ยกขาขึ้นมา เก้าสิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งต่อๆไปนะครับ ก็พยายามเพิ่มจำนวนรอบให้ได้มากขึ้นครับ เพียงทำโปรแกรมนี้นะครับ สัปดาห์ละ สี่ถึงห้า วัน และพยายามเพิ่มจำนวนรอบให้มากขึ้นทุกครั้งที่ทำนะครับ จะได้ยิ่งเผาผลาญได้มากขึ้นครับ ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ขอฮึบอีกสักรอบนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะกลับไปทำงานต่ออย่างมีประสิทธิภาพแล้วครับ และตอนนี้แบรนด์ซุปไก่สกัดเขาก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับ ขวดเล็กขนาด สี่สิบสอง มิลลิลิตร สอง ขวดราคาเหลือ หกสิบห้า บาท และสำหรับสมาชิก All Member นะครับ ลดเพิ่มอีก หนึ่ง บาท เหลือเพียง หกสิบสี่ บาทเท่านั้นครับ ขอบคุณที่ติดตามตลอดทั้ง สี่ อี พี ที่ผ่านมานะครับ ถ้าชอบ อี พี ไหนหรือว่าทำตาม อี พี ไหนแล้วรู้สึกดีขึ้น หรือว่ารู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ